สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ หลายๆคนที่เลี้ยงแมวนะคะ ก็น่าจะเคยมีปัญหาตื่นขึ้นมาตอนกลางคืนกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วมาเหยียบกับก้อนอะไรบางอย่างที่มันอยู่ที่พื้นเละๆนะคะ อันนั้นอาจจะเป็น hairball หรือว่าก้อนขนที่น้องแมวขย้อนออกมาในช่วงเวลากลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วไอ้เจ้าก้อนขนเนี่ยมันคืออะไร มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะมีวิธีการรักษาลดหรือว่าป้องกันไม่ให้มีปัญหาก้อนขนแบบนี้เกิดขึ้น หรือให้เกิดน้อยที่สุดได้ยังไงบ้าง วันนี้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าก้อนขนหรือว่า hairball กันก่อนดีกว่านะคะ น้องแมวของเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะว่าเขาใช้เวลาทั้งหมดในแต่ละวันของเขาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือหมดไปกับการนอนนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็คือเขาก็ตื่นขึ้นมามีกิจกรรมทำนู่นทำนี่ตามปกตินะคะ ระยะเวลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่น้องแมวตื่นนะคะ น้องแมวก็จะเลียตัวนั่นเองนะคะ โดยอุปกรณ์เลียตัวก็คือลิ้นสากๆของเขานั่นเอง ก็จะเลียทำความสะอาดตัวเองนะคะ จากสิ่งสกปรกจากฝุ่นต่างๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขนที่เป็นขนตายติดตัวเนี่ยก็จะถูกเลียเข้าไปด้วย เข้าไปในทางเดินอาหาร และไอ้เจ้าขนเนี่ยมันก็ย่อยไม่ได้นะคะ พอมันย่อยไม่ได้ถูกเลียเข้าไปเยอะๆเยอะๆเข้านะคะ มันก็ไปจับตัวกันพันกันนะคะ แล้วก็อาจจะปนกับเมือก เอ่อในทางเดินอาหารนะคะ ก็เลยจับตัวกันเป็นก้อนขนหรือว่าที่เราเรียกว่า hairball นั่นเอง hairball เนี่ยพอมันเกิดขึ้นในทางเดินอาหารแล้ว ถ้ามันไม่ถูกขับออกทิ้งไปทางด้านล่างนะคะ มันก็จะย้อนกลับขึ้นมาข้างบน แมวเราก็จะมีอาการสำรอกมาเป็นก้อนขน ในบางครั้งก็จะปนกับอาหารนะคะ ที่เป็นอาหารที่ยังไม่ย่อย หรืออาจจะย่อยแล้วบางส่วนออกมาเป็นแท่งๆลำๆนั่นเอง โดยในน้องแมวที่มีปัญหาการขย้อนไอ้เจ้า hairball ออกมาเนี่ยนะคะ จริงๆถือว่าเป็นภาวะที่ไม่ได้ผิดปกติอะไรมากนะคะ ถ้าเกิดว่านานๆครั้งเจ้าแมวของเราถึงจะขย้อนออกมา ก็ไม่จำเป็นต้องมีการรักษาใดๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องแมวของเราเนี่ยขย้อน hairball ออกมาบ่อยมาก อย่างเช่น สัปดาห์ละครั้ง สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือว่าบางทีเนี่ยเขาทำท่าทางสำรอก หรือว่าพยายามจะขย้อนอะไรสักอย่างออกมา แต่มันไม่มีอะไรออก หรือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยขย้อนออกมา อาจจะมี hairball ออกมาด้วย แต่ปนกับสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ อันนี้ต้องพาไปพบสัตวแพทย์นะคะ สำหรับในกรณีของการที่เราจะรักษา hairball นะคะ ก็คือเอ่อถ้าเกิดว่าเราเจอว่าน้องแมวเนี่ยมีปัญหา hairball เนี่ย เราอาจจะมีการให้เจลนะคะ ที่กำจัดก้อนขนเหล่านี้เพิ่มเข้าไป โดยเจลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีสารพวกกลุ่มของเอ่อหล่อลื่นนะคะ แล้วก็ จะช่วยไม่ให้ก้อนขนเนี่ยมันพันกันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เจ้าก้อนขนเนี่ยมันออกมากับอุจจาระได้ง่ายขึ้นนะคะ เจลก้อนขนส่วนใหญ่เนี่ยมักไม่แนะนำให้ป้อนก่อน หรือว่าหลังอาหารทันที เนื่องจากว่าเจลก้อนขนเนี่ยบางทีอาจจะไป สกัดกั้นนะคะ ไม่ให้มีการดูดซึมสารอาหารหรือว่า ตัวของวิตามินบางตัวนะคะ ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ป้อนก่อนหรือหลังอาหารทันที แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่อยากจะทำการรักษา ไม่อยากจะให้เจลก้อนขนกับน้องแมวนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเห็นน้องแมวเนี่ยต้องขย้อนไอตัวของ hairball ออกมาบ่อยๆ หมอแนะนำวิธีการป้องกันการเกิด hairball หรือว่าลดอัตราการเกิด hairball ให้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเจ้าของหมั่นแปรงขนที่ตายแล้วก็ติดตัวน้องแมวเนี่ยออกบ่อยๆสำหรับน้องแมวขนยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซีย ฮิมาลายัน เมนคูน เหล่านี้เนี่ยหมอแนะนำให้แปรงขนอย่างน้อยที่สุดคือวันละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องแมวขนสั้นเนี่ยอาจจะแปรงขนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหรือ หนึ่งถึงสาม ครั้งก็ได้นะคะ ก็อาจจะช่วยลดโอกาสการที่จะเกิด hairball หรือว่าลดความถี่ที่จะเกิดลงได้นิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วก็วิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการเลือกอาหารนะคะ เอ่อตอนนี้มีอาหารสำเร็จรูปหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ที่ทำออกมาเพื่อช่วยลดปัญหา hairball เหล่านี้นะคะ ในอาหารเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีการใส่ไฟเบอร์บางตัวนะคะ ที่มันจะไปลดการจับกันของก้อนขนนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้มันเกิดการพันกันเป็นก้อน แล้วก็ช่วยขับไอ้เจ้าเส้นขนที่แมวเลียเข้าไปเนี่ยให้ออกมากับอุจจาระได้ง่ายขึ้น มันก็จะลดโอกาสการเกิด hairball หรือว่าก้อนขนได้นั่นเองค่ะ หมอแถมท้ายไว้ให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่น้ำย่อยเขามีความเป็นกรดค่อนข้างสูง หลายๆคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ อย่างเช่นหมอเองก็เป็นกรดไหลย้อนเนี่ย เราคงจะรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเนาะ ทรมานเวลาที่มันมีกรดขึ้นมาเบิร์น ระคายเคืองตรงแถวๆหน้าอกเรา แม้ว่าเราเนี่ยจะมีน้ำย่อยที่เป็นกรดไม่มากเท่าแมว แต่ในกรณีของน้องแมวเนี่ย ถ้าเขาต้องอ้วกบ่อยๆ อ้วกบ่อยๆเนี่ย กรดในกระเพาะอาหารที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองของหลอดอาหารจนถึงขั้นเป็นแผลได้ และเมื่อแผลหายในบางครั้งก็จะกลายเป็นผังผืด และเมื่อมีการเกิดผังผืดขึ้นเนี่ย หลอดอาหารบางส่วนจะหดตัวลงนะคะ และในระยะยาวมันก็ทำให้เกิดภาวะของหลอดอาหารตีบได้ในกรณีที่แมวเนี่ยมีปัญหาการอ้วกบ่อยๆ ไม่ว่าจะจากการจัดการอาหารที่ไม่ดีหรือจากปัญหา hairball ก็ตาม และเมื่อเป็นหลอดอาหารตีบแล้วนะคะ การที่อาหารเนี่ยมันจะผ่านไปถึงทางเดินอาหารเนี่ย แล้วก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปเลี้ยงร่างกายตามปกติเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วแมวเขาก็จะสำรอกออกมาบ่อยขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันการเกิด hairball ได้เนี่ยเราก็จะช่วยไม่ให้น้องแมวเกิดหลอดอาหารตีบได้ในอนาคตนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้หมอหวังว่าทาสแมวทั้งหลายจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยหมอฝากไลค์ให้หมอสักคนละไลค์ได้ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel ถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือว่า search มาเจอคลิปนี้แล้ว อยากจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ในสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยอย่างถูกต้องรวมถึงการป้องกันโรค แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคต่างๆในสุนัขและแมว กดติดตามช่องหมอหมาหมอแมว Channel ไว้เลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่สัตวแพทย์จะมาเล่าให้ท่านฟังนะคะ อย่างเปิดเผย วันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน อี พี หน้า อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย